ใครที่กำลังมองหารูปแบบหูฟังที่สามารถใช้งานได้ทั้งสมาร์ทโฟนที่เป็นรูปแบบแจ็ค สามจุดห้า มิลลิเมตร และสามารถแยกสัญญาณใช้งานกับ พี ซี ได้ด้วยเนี่ยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ ผมมากับตัวไหนนะครับ ผมมากับ Onikuma รหัสของเขาคือ เอ็กซ์ เจ็ด Pro Gaming Headset นี่คือชื่อของเขานะฮะ มีทั้งไฟ อาร์ จี บี และรูปแบบเสียงที่จัดเต็มมากๆ จะเป็นลักษณะยังไง ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับ การออกแบบนะครับเป็นรูปแบบสีดำสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับตัวกล่องตัวนี้นะฮะสำหรับ Onikuma มีความโดดเด่นในเรื่องของ Dynamic เสียงพร้อมระบบตัดเสียง Noise Cancelling อันนี้ผมต้องย้ำกับทุกคนไว้ก่อนเลยนะครับ รูปแบบสเปคของเขานะฮะตัวนี้ Driver อยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ Frequency Response ในการรับเสียงอยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์รูปแบบไมโครโฟนเป็นรูปแบบ Omni นะครับสามารถรับเสียงได้แบบจัดเต็มแน่นอน ที่สำคัญนะครับ Headset Interface ของเขานะฮะตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี บวกกับ สามจุดห้า มิลลิเมตรสามารถใช้งานได้ทั้งสมาร์ทโฟนแล้วก็ พี ซี ถือว่าจัดเต็มมากๆพร้อมสายนะครับความยาวอยู่ที่ สองจุดสอง เมตร ซึ่งยาวมากๆนี่ผมย้ำกับทุกคนเลย และสุดท้ายน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้น เบาสุดๆไปเลยนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะฮะ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างนะครับ นั่นก็คือคู่มือการใช้งานนะครับ บวกกับแจ็คสัญญาณ สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับคอมพิวเตอร์ พร้อมกับตัวหูฟังนะครับ ซึ่งมีมาให้ในตัวกล่องพร้อมใช้งานจัดเต็มเลยนะครับ รูปแบบสเปคคร่าวๆของเขาจะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปชมรูปแบบดีไซน์การออกแบบนะครับ แล้วก็รูปแบบวัสดุของเขาบ้างนะครับ ว่าลักษณะของเขาจะเป็นยังไงจะตอบโจทย์กับทุกคนไหมลองไปชมกันนะครับ รูปแบบหูฟังตัวนี้นะครับเป็น Professional Gaming Headset นะฮะ สามารถจบงานได้ในตัวเดียวใช้งานได้ทั้งสมาร์ทโฟน ที่เป็นแบบพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ พี ซี แบบแยกสัญญาณ ใครที่เป็นสาวกเกมสมาร์ทโฟนสามารถใช้งานได้ผมย้ำทุกคนเลยนะครับ มีโลโก้พร้อมไฟ อาร์ จี บี มาให้ในแถบข้างของหูฟังนะฮะ เกมเมอร์ถูกใจแน่นอนสำหรับส่วนนี้ ที่สำคัญนะครับ ไมโครโฟนสามารถปรับระดับได้นะฮะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยสามารถหมุนตามทิศทางปรับรอบทิศทางได้นะครับ ด้านบนจะเป็นแกนปรับระดับแกนเดียวนะครับ ปรับระดับหูฟังได้ถึง สิบ ระดับเลยถือว่าละเอียดมากๆ สุดท้ายนะครับหูฟังเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตรขับเสียงได้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับ วัสดุของหูฟังตัวนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ ไม่มีเหล็กหรืออลูมิเนียมมาผสมน้ำหนักเบามากๆ ย้ำกับทุกคนเลยนะครับ ใครชอบหูฟังน้ำหนักเบาตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆเลย สามารถยืดหยุ่นได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งด้านบนเนี่ยนะครับจะมีหนังเทียมคุณภาพดีมาให้ พร้อมหูฟังจะเป็นรูปแบบหนังเทียม และผ้าซับด้านในถึง สอง ชั้นนะครับ ไม่ระคายเคืองต่อหูอย่างแน่นอน สุดท้ายนะครับสายเป็นรูปแบบสายถักขนาดกลางบวกกับ ยู เอส บี สามารถเสียบไฟและแจ็ค ที อาร์ อาร์ เอส นะครับสามารถใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้นะครับ อีกทั้งยังมีแจ็คแยกสัญญาณ ที อาร์ เอส นะครับที่สามารถ ใช้งานกับ พี ซี ได้แยกระหว่างไมค์กับหูฟังได้แบบชัดเจนนะครับ เพียงเท่านี้ยังไม่พอนะครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปผมจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงกันนะครับว่าลักษณะเสียงของเขาทั้งหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนจะเป็นยังไง ทุกคนจะตัดสินใจได้ดีในส่วนตรงนี้ลองไปชมแล้วลองไปฟังกันดูนะครับ นี่คือเสียงไมโครโฟนจากหูฟัง Onikuma X เจ็ด Pro ที่ทุกคนได้ยินกันอยู่เนี่ยนะครับ ผมเคาะให้ดูนะครับ จากไมโครโฟนตัวนี้แหละนะครับ จากหูฟังตัวนี้เลยนะฮะ บันทึกผ่านสมาร์ทโฟนแบบเพียวๆเลย เสียงเพียวๆจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ให้ทุกคนได้ฟังกัน รู้สึกยังไงบ้างครับ แล้วที่สำคัญนะครับ หูฟังตัวนี้เขาจะมีรูปแบบการกดปิดสัญญาณไมโครโฟนได้ด้วยนะครับ ทำยังไงเดี๋ยวผมจะปิดสัญญาณนะครับ ที่ตัวหูฟังตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ชมกันนะฮะ ผมเปิดขึ้นมาก็จะสามารถพูดได้ทันทีนะฮะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคน สำหรับใครที่ชอบก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ หูฟังตัวนี้น้ำหนักเบามากนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ แต่พลังเสียงจัดเต็มสุดๆ ใครที่ดูรีวิวแล้วรู้สึกตอบโจทย์สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ลิงก์ทุกอย่างอยู่ด้านล่างแล้วพร้อมช่องทางการติดต่อ ติดต่อเข้ามาเยอะๆ สอบถามเข้ามาเยอะๆ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ